ก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมเนี่ยมีม้าที่ดีมากๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับเพราะเป็นแบบคนในทีมเนี่ยเราไปจับมาได้หนึ่งตัวซึ่งตอนนี้ผมจะต้องไปหาเมียให้มันนะครับผมในการหาหนึ่งเลยนะครับแม่งต้องไม่มีจุดอ่อนอะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Myth of Empire นะครับผมจากต่อจาก อี พี หนึ่งที่พี่สอนเรื่องการจับม้านะครับวันนี้พี่จะมาสอนเรื่องการ breed ม้านะครับผมเดี๋ยวสอนให้ดูแบบสดๆเลยด้วยครับเดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมเนี่ยมีม้าที่ดีมากๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับเพราะเป็นแบบคนในทีมเนี่ยเราไปจับมาได้หนึ่งตัวม้าเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูการ breed ม้าเนี่ยก็คือการผสมพันธุ์ม้านะครับผมเพื่อให้ออกมาดีนะครับผมการผสมพันธุ์ม้าของเกมเนี้ยมันจะเป็นแบบขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยแล้วก็พูดไปด้วยน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับผมแม่ โอเค มาดูตัวนี้กันครับผมตัวนี้คือตัวที่เราทำการ enchant ไปแล้วนะครับผม enchant คืออะไรมันคือการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าการเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะเลี้ยงมันได้อะไรบ้างแต่คิดว่าคือมันจะมีการสุ่มด้วยนะครับทำให้แบบลูกที่ถูกเพาะเลี้ยงออกมาเนี่ยถ้าตัวนั้นมันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะดีมากนะครับ skill ของพ่อเนี่ยมันจะไปได้ง่ายกว่านะครับผมโอเคม้าตัวนี้ดียังไงมันไม่ใช่แค่ stat ความเร็วตรงนี้ที่มันสูงนะครับผมแต่มันมี orb ที่ดีนี่คือ orb สีส้มนะครับผม orb สีส้มเนี่ยคือ orb ที่หายากที่สุดในเกมนี้แต่มันไม่ได้มี orb เดียวนะฮะมันมีหลาย orb นะครับผมแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง orb ที่หายากมากนะครับซึ่ง orb นี้มันทำอะไรได้ก็คือมันความเร็วเนี่ยมันจะบวกความเร็วที่สูงมากนะครับก็คือสี่สิบและคือเห็นว่ามันบวกทุกอย่างเลยมันไม่มีลดเลยตามปกติไม่ว่าจะเป็นอันไหนมันก็จะมีแบบลดอยู่นะครับมันจะแบบลดบางอย่างบวกบางอย่างเช่นอันนี้อ่ะเนี่ยมาวิ่งตายมันบวกความเร็วแต่ลดภาระกับลดภูมิคุ้มกันก็คือลดเลือดมันนะครับผมแต่ก็จะมีข้อดีของมันนะแต่อย่างเช่นเปลี่ยนทิศทางด่วนมันก็จะมีแบบทุกอย่างมันจะมีลบและมีบวกอ่ะเออแต่นี่มันจะไม่มีเลยนะครับผมแล้วบวกความเร็วสูงแล้วก็พอวิ่งบนหญ้าหรือตอนมันเปลี่ยนทิศทางอ่ะมันจะดีขึ้นนะครับผมซึ่งสำหรับผมมันถือว่าเป็น orb ที่โกงมากตอนนี้ตามปกติถ้าเกิดคุณไปจับมาสดๆเนี่ยมันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออัตราการสืบทอดที่จะไปตัวหาตัวลูกอ่ะมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราการสืบทอดคือยังไงมาดูที่ตัวนี้กันครับผมนี่อันนี้ก็คือตัวลูกของของเจ้าตัวนี้นะโดยผสมกับตัวเมียมาแล้วนะครับผมนี่คือตัวลูกนะครับซึ่งวิ่งแปดร้อยเก้าสิบสี่แต่ว่ามันไม่รับมันไม่รับสืบทอดนั้นมานะครับแต่มันจะรับสืบทอดแบบนี้ซึ่งทุกคนอาจจะงงเอ้าไหนบอกตอนแรกมันสืบทอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับพี่คือต้องเข้าใจก่อนว่าอัตราการสืบทอดเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาในตัวของลูกของมันนะครับคืออัตราการสืบทอดของไอ้ skill เนี้ยมันจะเข้าสู่หลานนะครับผมเช่นคุณผสมตัวนี้กับตัวแม่ออกมาเป็นตัวลูกคือตัวนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะมาอยู่ด้านล่างเพื่อเอาไปให้ตัวเนี้ยไปผสมอีกทีนึงแล้วมันจะไปสู่ลูกนะครับผมเออพอเข้าใจไหมเอาไงตัวโหดอ่ะพอเราทำมาตั้งแต่ตัวแรกนะมันจะโหดอ่ะมันไม่ได้โหดที่ลูกนะครับมันไปโหดที่เหลนนะครับผมมันไปโหดที่เหลนซึ่งตอนเนี้ยผมจะต้องไปหาเมียให้มันนะครับผมซึ่งเมียมันเนี่ยอย่างน้อยผมก็ต้องหาความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็ต้องใช้เงินนะฮะ ใช้เงินแก้ปัญหาครับไปเดี๋ยวเราไปหาเมียให้เจ้าตัวนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราหลังจากเราหาเมียให้แล้วเราก็จะกดเอ่อ enchant มันอีกทีนะครับผมก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงนะครับเพื่อให้มันตั้งครรภ์ได้ง่ายแล้วก็มี option ที่ดีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่างบประมาณของผมตอนนี้ที่มีอยู่ สามหมื่น เนี่ยจะพอในการซื้อตัวเมียไหมนะฮะเพราะตัวเมียจะค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างแพงอะแต่คือตัวดีๆที่มันมีแบบ skill off วิ่งไวมันจะค่อนข้างแพงอะคือตัวที่แล้วผมก็ซื้อมา สามหมื่น เหมือนกันซึ่งมันต้องใช้เวลาในการหามากๆอะนะคืออันนี้ถ้าถามว่าผมดูยังไงในการหาหนึ่งเลยนะครับแม่งต้องไม่มีจุดอ่อนอะสองเลยคือตรงแต้มประเมินเนี่ยความวิ่งไวตรงเนี้ยมันต้องสูงนะครับผมดูเน้นเน้นให้ดูจากแต้มประเมินก่อนนะครับผมเพราะตัวแต้มประเมินมันจะตกลงสู่ลูกนะฮะเดี๋ยวเราหาก่อนเดี๋ยวเรามาหากัน เนี่ยนี่ตัวขาวล้วนเลยแม่งสีดีมากนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันผสมจะเป็นขาวล้วนด้วยหรือเปล่าเพราะผมอยากได้ขาวล้วนจริงๆตัวที่ผมอยากเลี้ยงซึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปแยกทีนะครับการไปจับพวกม้าสีล้วนอ่ะเพื่อให้ทุกคนเอ่อใครเล่นเกมนี้อยากไอ้ม้าสีล้วนไปใช้แบบเท่ๆเฟี้ยวฟ้าวตอนคุณออกล่าเป็นจูโล่งเป็นเป็นลิโป้อะไรพวกนี้นะคือถ้าเกิดคุณอยากจะจับเอาเองก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะประหยัดตังค์แต่ผมจริงๆถ้าเอาสาระนะถ้าเอาแบบผมแนะนำนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะก็ไม่แนะนำให้ไปจับอะแนะนำให้คุณมาหาซื้อเอาเว้ยเพราะไม่งั้นมันจะใช้เวลานานมากนะครับกว่าคุณจะจับได้ตัวที่แบบมันดีๆหรือคุณตัวที่คุณต้องใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานอะเอาเวลาตรงนั้นแบบว่าคุณกดทิ้งไว้ใช่ไหมคุณมาซื้อกดทิ้งไว้แล้วคุณก็ไปหาเงินมาคืนดีกว่านะนี่ก็ตัวเมีย แปดสิบจุดหนึ่ง จริงตัวนี้โอเคพลังชีวิต สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้อยู่มีความเร็วสูงมากขั้นสี่มีเหมาะสมมาวิ่งขั้นสี่แล้วแอ่งผู้สองเร่งด่วนจริงๆตัวนี้ได้นะเนี่ยได้เลยนะครับแต่ว่ามันมันเสริมถ้าเป็นม้าพันธุ์ใหญ่ก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ สามหมื่น พอดีพลังชีวิตอะไหรสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ผสมได้สองตัวพอดี ผมว่าตัวเมียที่เราตามหาว่าตัวนี้แหละว่ะเอาจริงผมว่านี้แหละครับ ผสมได้สองทีพอดีไป สามหมื่น เราได้แล้วครับผมตัวเมียที่จะมาให้ลูกๆเราผสมเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะผมลืมโอ้โหเอ้ยอีกหนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับผมพลังชีวิตที่มันน้อยขนาดนี้มันไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้นะเนี่ยเพราะถ้าเพิ่มประสิทธิภาพมันก็จะผสมไม่ได้อะโอ้โหอันนี้ถือว่า ถือว่าเป็นตาร้ายดีตาร้ายเสียไปนะครับเนี่ยแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับอันนี้อาจจะต้องคือก็ต้องเอามาก่อนอะเพราะช่วงนี้ตอนนี้เราอยู่ในระยะสงครามด้วยแล้วเราแบบว่า เรากำลังเสียเปรียบเรื่อง เรื่องเรื่องม้าที่วิ่งเร็วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าได้อยู่นะ คือการเพิ่มประสิทธิภาพมันมันมันก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราต้องรีบใช้ก็ต้องประมาณนี้แหละ อ่ะเอาใส่ในข้อก่อนโอเค คือแต่เอ่อแต่จริงๆเพิ่มประสิทธิภาพตัวพ่อเฉยๆก็ได้นะจริงๆเพิ่มประสิทธิภาพตัวพ่อเฉยๆก็ได้นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเพิ่มแต่จริงๆถ้าเพิ่มมันก็จะดีกว่านะฮะ เอาว่าเดี๋ยวผมเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับผมนี่ก็คือวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงเนี่ยเราก็แค่กดตรงนี้นะครับพอกดมันจะมีบอกด้วยการเพาะเลี้ยงที่มีประสิทธิภาพสามารถแสดงอะไรของมันก็ไม่รู้แต่มีโอกาสสูงที่ทำให้ลูกหลานของม้าวิวัฒนาการและมีความน่าจะเป็นที่จะตื่นขึ้นของคุณสมบัติ ใหม่ๆนะครับแต่วิธีการเพาะเลี้ยงนี้เป็น damage ม้าอย่างมากม้าแต่ละตัวสามารถการเพาะเลี้ยงได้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 ครั้งเดียวนะครับซึ่งก็อย่างที่มันบอกนะครับว่ามันจะเสียพลังชีวิตของม้าเนี่ยเยอะมากนะครับผมอ่ะแต่ว่าผมจะกดให้ดูครั้งหนึ่งจริงๆผมว่าคิดว่าตอนนี้ผมไม่ควรกดนะเพราะพลังชีวิตมันค่อนข้างต่ำแล้วตัวนี้แต่ผมจะแต่ตัวเมียผมคิดว่าไม่น่ากดแหละเออผมไม่น่ากดหรอกแต่น่าจะกดตัวผู้มาผมกดให้ดูบับ มันต้องกดคู่กับตัวเมียด้วยว่าโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไง <laughs> เอาไงดีวะ แต่ว่ามันกดอย่างนี้แหละเนี่ยคุณกดอย่างนี้ปึ้งปึ้งกดกับตัวเมียแล้วกันนะที่ผมไม่เสี่ยงว่ะผมต้องใช้แต่ถ้ากดแล้วพอเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะเออ <laughs> เพราะงั้นอันนี้ผมจะกดขอกดเพาะเลี้ยงธรรมดาก่อนแต่ตัวนี้ยังไม่โตซึ่งเดี๋ยวต้องผสมกับตัวนี้เหมือนกันนะเอ้าไป อ่าเริ่มเพาะเลี้ยงม้าแล้วซึ่งตอนเพาะเลี้ยงม้าจริงๆผมไม่แนะนำว่าให้เราต้องใส่หญ้าแห้งพิเศษนะเราต้องใส่เป็นอย่างอื่นนะแต่ว่านี่ผมใส่ไว้ เพราะผมรวยแต่อันนี้ผมจนละเหลือเจ็ดร้อย คือในขั้นตอนการผสมพันธุ์ม้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนใช้เป็นไออันไม่ใช่อันนี้นะแอไม่ใช่นี่เออสีเขียวเนี่ยสักสองร้อยสามร้อยอันนะครับใส่เข้าไว้ก่อนแล้วพอลูกม้าเกิดแล้วให้มาเปลี่ยนเป็นอันนี้นะลูกม้าจะเลเวลสูงมากนะครับตอนลูกม้าโตเช่นแบบนี้ลูกม้าจะเลเวลแปดสิบเออ แต่ผมแนะนำให้เป็นอย่างนั้นนะ โอเคท่านี้เราก็รอนะครับจนกว่าลูกม้าจะเกิดเดี๋ยวพอลูกม้าเกิดผมก็จะเอามาให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้มันแค่ผสมพันธุ์กันก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงในการที่ลูกม้าจะเกิดนะครับเพราะตัวแม่จะตั้งครรภ์นะครับผมอันว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับในอีกสองชั่วโมง และระหว่างรอนะครับผมระหว่างรอที่ให้ลูกมันเกิดกันหรือให้กับพ่อกับแม่มันอาบูจะเบะจะเบะจะเบะก่อนนะครับผมระหว่างรอลูกคลอดแล้วก็มาเก็บเงินรอได้นะฮะ แต่การเก็บเงินนี่สถานที่ที่ผมเก็บเงินอยู่ตอนนี้สถานที่เก็บเงินที่ดีเลยนะแต่เป็นพื้นที่ที่เอ่อ ส้นตีนค่อนข้างเยอะ เมื่อวานเกิดการปะทะกันตรงนี้ค่อนข้างหนักหน่วงเลยล่ะ แต่ตอนนี้ผมสู้เริ่มสู้ได้บ้างแล้วนะแต่ว่า ด้วย skill ของผมมันยังไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มที่อ่ะ มันยังไม่ถึงเจ็ดร้อยหรือว่าอันอื่นยังไม่ถึงหกร้อยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งไอ้ตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะไม่รู้กันว่าเราจะต้องทำความสามารถตรงไหนบ้างในการเราต้องเติมพรสวรรค์ตรงไหนบ้างเพื่อให้ตัวเราเก่งนะครับผมคือการที่คุณเล่นแต่หอกเนี่ยแล้วคุณเอ่ออัพแต่พรสวรรค์ด้ามยาวแบบหอกอย่างเดียวแบบให้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยแล้วไม่ได้อัพอันอื่นเลยมันไม่ได้ทำให้คุณเก่งมากนะฮะเก็บเกมนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมมาอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันครับ ว่าผมกลับไปดูแลลูกม้าต่อเดี๋ยวแต่จริงๆเราไม่ต้องดูแลอะไรมากก็ได้นะฮะแค่ปล่อยไว้ นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่อันเหมาะสมของม้าเราแล้วนะครับตอนนี้ลูกม้าเกิดมาแล้วแล้วอันนี้ผมจะแกล้งตกใจนะจริงๆผมแอบดูไปแล้วนะครับว่าผมอยากเห็นแต่ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าผมจะทำเหมือนว่าเราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเราจะ reset ใหม่แบบเมื่อกี้ตอนนี้ลูกม้าเกิดแล้วนะครับจากจากที่ดูเวลามาโดยเฉลี่ยมาสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับคิดว่าลูกม้าจะเกิดแล้วเรามาดูกันครับผมว่าลูกม้าที่ทำมาจะได้แบบไหน ปั๊บโอ้โหเฮียสีทองโอ้ อันนี้ก็จะดูปลอมไปนะครับเพราะมันเลเวลเจ็ดสิบสี่แล้วคือจริงๆมันไม่ควรจะเจ็ดสิบสี่โอเคตอนนี้ผมผลิตม้าทองออกมาได้แล้วนี่คือม้าทองตัวแรกของผมในเกมนี้นะครับผมซึ่ง orb ที่มันมีอยู่คือมีมีมีบินบนหญ้าที่เราได้มานะครับส่วนไอพออันเนี้ยมันสุ่มได้มาซึ่งถือว่าผมโชคดีมากนะครับเป็นเพิ่มความเร็วสูงมากขั้นสี่ก็ได้มาเพิ่มอีกสิบหกแล้วก็มีความเหมาะสมมาวิ่งอีกได้มาอีกสองพร้อมกับเลือดแล้วก็ได้เพิ่มเลือดของม้ามาอีกคือง่ายไอ้ม้าตัวเนี้ยโดยรวมๆนะมันเพิ่มกับรถแบบในบางส่วนที่แบบดีอ่ะเออนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ปลดของเวลยี่สิบกับของหกสิบนะแต่ว่าแต่ว่าคือความเก่งของม้าตัวนี้มันยังไม่สุดนะครับผมครับผมถ้าเราปลดล็อกไอ้นี้อีกอันหนึ่งอ่ะแบบปลดล็อกยี่สิบถ้าเราได้อันดีมานะมีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นพันมีนะครับมีแต่ถ้าดีสุดเลยคือเราต้องเอามันไปเก็บเลเวลครับพอมันเก็บเลเวลพอเลเวลสูงๆปุ๊บเราอาจจะทำให้มัน awake ได้แต่ว่าในตอนนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่าผมอ่ะจะเอามันไปเก็บเลเวลเลยเอามาใช้เลยไหมเพราะสำหรับผมตอนนี้ผมก็กำลังเพาะเพิ่มจากตัวเดิมนะครับก็คือตัวเนี้ยที่ถูกเพาะมาเป็นสีทองได้เนี่ยคือผมเพาะมาจากตัวนี้นะครับผมตัวเมียตัวนี้ที่เราซื้อกันมาที่ก่อนหน้านี้นะครับเราซื้อมาปุ๊บแล้วเราเอามาเพาะต่อผสมพันธุ์ต่อกับตัวนี้ที่เราเพาะมาก่อนหน้านี้ที่มันจะมี skill วิ่งบนหญ้านะครับก็คือผมเพาะมาจากตัวนี้นะฮะแล้วพอเพาะมาก็กลายเป็นม้าสีทองแล้วตอนนี้ผมก็กำลังเพาะซ้ำอยู่แต่ว่าไอ้สองไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยผมไม่ได้กดไอ้นี่นะผมไม่ได้กดประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงนะผมไม่ได้กดประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงนะครับเป็นไงสบายใจจัดอะตอนนี้มีตัววิ่งเก้าแปดหนึ่งแล้วอะ โคตรเป็นเรื่องอะแต่ว่าตอนนี้ผมพลาดอย่างหนึ่งคือสำหรับใครที่อันนี้ผมจะแชร์แล้วกันสำหรับความผิดพลาดของผมกับการเพาะครั้งนี้นะคือตอนที่ลูกม้ามันยังเป็นเด็กอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลง skill ได้หนึ่งครั้งนะครับผมไม่ชัวร์มันกี่ครั้งแต่มันสามารถเปลี่ยนแปลง skill ได้แต่ไอตัวสีทองเนี่ยผมลืมเปลี่ยนนะครับเพราะผมมัวแต่ดีใจที่มันกลายเป็นสีทองจนตอนนี้มันโตแล้วนะครับมันแต่มันไม่ได้โตเต็มวัยนะมันยังเป็นวัยหนุ่มอยู่ซึ่งไอการเปลี่ยน skill มันต้องเปลี่ยนตอนที่มันเป็นเด็กนะครับผมไม่งั้นนะโหผมได้ skill ม้าพันธุ์ใหญ่เข้าตัวไปแล้วโคตรเซ็งเลยผมลืมไปนะครับ และระหว่างรอก็สไตล์เดิมไปเก็บเงินรอครับ เดี๋ยวผมไปไปไปตรงที่ผม warp ไปก่อนไอ้ที่ผมทำแบบว่าเกิดไว้เพื่อระหว่างรอก็ฟาร์มเงินไปด้วยเพื่อรอลูกม้าอีกตัวหนึ่งเกิดแต่อีกตัวหนึ่งน่าจะอีกสักพักเลยกว่าจะเกิดนะครับผมเพราะตอนนี้มันเพิ่งตั้งเอ่อไม่ไม่ตั้งครรภ์สีมันเพิ่งผสมพันธุ์ซึ่งผสมพันธุ์เนี่ยไม่รู้จะติดครรภ์อีกหรือเปล่าคือเกมนี้การทำพันธุ์ของพวกม้าเนี่ยคือดวงแบบเยอะนะครับใช้ใช้ดวงเยอะอยู่นะฮะ ถ้าไม่ติดครรภ์แล้วก็เสียไอ้นั่นไปฟรีๆนอกจากคุณจะไปลงเล่นแบบว่าเล่นกิจกรรมแล้วซื้อ life force มาให้ม้านะครับ life force คืออะไรคือพลังชีวิตของม้าเนี่ยมันสามารถรีได้นะครับถ้าเกิดคุณเล่นกิจกรรมนะแล้วไปเอาของจากกิจกรรมมาเปลี่ยนให้พลังชีวิตของมันเต็มนะครับและคุณก็จะสามารถใช้งานมันต่อได้นะครับ คือวันนี้ผมเดี๋ยวผมต้องฟาร์มตังค์แล้วก็ให้ขึ้นเวลห้าสิบให้ได้นะครับเพื่อที่การผสมม้าของผมเนี่ยคือม้ามันจะเก่งขึ้นนะครับผม ม้ามันจะเก่งขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการแบบว่าเพาะพันธุ์มันซึ่งถ้าพูดตามตรงตอนนี้คือผมเป็นเศรษฐีละเออ ผมเป็นเศรษฐีละเพราะไอ้ม้าสีทองที่ผมเพิ่งเพาะมาเนี่ยถ้าผมต้องเอาไปนำมันไปขายจริงผมขายได้ประมาณสักแสนกว่าๆเลยนะอาจจะสองสามแสนด้วยซ้ำนะวิ่งเก้าแปดเอ็ดแล้วเลือดเป็นหมื่นอ่ะ คือมันวิ่งเร็วนะครับผม เร็วมากๆนะแต่มันไม่ได้เร็วที่สุดก็จริงแต่มันก็เร็วมากๆแล้วอะม้าทองตัวแรกของของผมด้วยเด็ในเกมนี้ผมอยากลองเอามันมาขี่แล้วผมอยากรู้มันเร็วแค่ไหนเดี๋ยวเรามันโตก่อนเดี๋ยวพอมันโตแล้วเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะว่ามันจะเร็วแค่ไหน ส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปฟาร์มเงินก่อนเพราะผมต้องใช้เงินอีกเยอะเลยนะครับในการที่เราจะทำอีกหลายๆอย่างนะครับเพราะอันนี้ผมจะเริ่มกลับกลายเป็นนักรบแล้วคือผมจะเป็นนักรบที่เลี้ยงม้าแล้วถ้าใครสงสัยตรงไหนเรื่องของการแบบไอ้นี่ผสมพันธุ์ม้านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถามได้นะครับผมน่าจะพอมีความรู้ในการสอนมากขึ้นถ้าเกิดหมายถึงอยากให้สอนแบบเป็นคลิปแยกและลงรายละเอียดลึกๆอะไรเงี้ยผมจะทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยว่าไอ้นี่นี่ผสมอย่างนี้อย่างนี้แต่พอเป็นแบบนี้เอาแบบไหนแบบไหนยังไงนะครับผมอันนี้เรียกว่าเป็นแบบเบสิกคร่าวๆก่อนจริงๆไอ้คลิปนี้มันก็เป็นคลิปที่เอามาสอนแบบโชว์การ breed ม้านี่แหละครับก็คือการผสมพันธุ์ม้านี่แหละแต่ว่ามันจะมีคือผมเพิ่งไปได้รู้ความรู้ของการผสมพันธุ์ม้าเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ว่ามันยังไง ซึ่งมันในคลิปนี้มันก็ไม่ทันแล้วเพราะผมผสมไปแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิได้ทั้งฝูงได้ทั้งฝูง เฮ้ยโคตรเก่งโคตรตึงโคตรอันตราย บ้า นัก เฮ้ยหลับทำไมกันน้องตื่น ตื่น ไม่ต้องตื่นแล้ว ไม่ต้องตื่นแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องตื่นแล้ว แล้วข้าศึกบุกอย่างนี้เองจะทันตั้งโตยังไงเองมาหลับเนี่ยไม่ได้เฝ้ายามเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ดูแลจำนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้เวลานี้ในการฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูอีกทีนะครับว่าตอนที่ม้าสีทองเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยมันจะวิ่งแบบไหนนะครับวิ่งความเร็วในการวิ่งเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเร็วแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวพอมันขี่ได้แล้วผมมาขี่ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ <laughs> เจอเด็กที่ไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่วิ่งเข้ามาครับโอเคฟาร์มต่อ
One hour later.
เอาละครับผมตอนนี้ผมได้ทำการเพาะม้าตัวที่สองแล้วนะครับคือตอนนี้เป็นอะไรที่การันตีแล้วนะว่าไอ้สองตัวที่ผมเพาะยังไงมันก็ทองนะครับผม คือก่อนนี้ผม บอกว่าเดี๋ยวรอขี่ม้าใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเพาะเล่นอีกสักตัวหนึ่งเหมือนที่คุณเห็นไปก่อนอันนี้นะครับและนี่คือตัวที่สองที่ผมเพาะออกมา ทองอีกตัวอ่ะครับน้องๆวิ่งเก้าเจ็ดศูนย์วิ่ง แปดสิบห้าจุดสาม แถมตัวนี้เลือดเยอะกว่าด้วยนะตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่าและวิ่งและเลือดส่วนตัวก่อนนี้จะเป็นเอ่อตัวที่เป็นแบบวิ่งล้วนๆไม่ได้มีเลือดแต่ว่าผิวกว่านะครับมันเป็นวิ่งกับเลือดแต่มันยังไม่ได้เปิดสองอันนี้มานะถ้าเปิดมาน่าจะโหดกว่านะเดาอุ้ยโหอาหารน้องจะหมดต้องไปเอาอาหารให้ เดี๋ยวไปเอาอาหารให้น้องก่อนนะครับ คือเราที่เป็นคนสายเลี้ยงม้าเนี่ยผมบอกเลยว่า พวกคุณจะเปลืองเงินแน่นะครับเปลืองเงินเกี่ยวกับการเลี้ยงม้าแบบแน่ๆถ้ากับตอนนี้เราได้ม้าทองมาสองตัวแล้วอยากขี่เร็วๆแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะพยายามตื่นเพื่อที่จะขี่ทุกคนให้ทุกคนดูนะครับผมว่าความเร็วเก้าร้อยแปดสิบเนี่ยแม่งเร็วแค่ไหนไอตัวเก้าร้อยเจ็ดสิบที่เพิ่งเกิดเมื่อกี้น่าจะได้ขี่อีกทีสักพักเลยแหละสักพักเลยแหละน่าจะไม่ได้ยังไม่ได้ขี่ในเร็วๆนี้นะครับผม หญ้าแห้งพิเศษโอเค นี่คือถ้าซื้อก็มาซื้อพวกนี้ให้น้องนะครับต้องใช้เยอะหน่อยฮะเอาสักอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอันได้อยู่ โอเคครับไปเดี๋ยวถ้ามันขี่ได้ปุ๊บก็เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนนั้นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฟาร์มเฟดฟาร์มหาตังค์เพิ่มเติมนะครับผม
Two hours later.
เพราะเผื่อลูกม้ามันไม่เกิดแล้วลูกม้าไปไหนวะ คือตอนนี้มันไอพอเป็นคอกแบบนี้คือโคตรเซ็งเลยคือเพียวางคอกไว้ตรงนี้คือม้ามัน เด้งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มันเกิดข้างนอกนะเมื่อกี้
มันอยู่ข้างนอกคุณพีเวลามันจะออเด้งออกมามันจะอยู่ที่กันปีนเราอะ
อยู่ตรงการปีนใช่ปะ
เออครับปีนี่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 เวลเก้าอะ
เนี่ยแค่ตรงนี้มันก็เจ็ดร้อยสี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ย สนองความต้องการม้ามีความน่าจะเป็นที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
skill ตอนนี้แทนที่ skill ใหม่เนี่ยมันมีเขียนเนี่ยมันต้องเอาเอาลูกม้าไปเดินสามสิบ สามสิบเมตร
ก็เอาไปเดินดิก็เดินเดินวนเนี่ยเดินวนเนี่ย
เอาไปเดินเนี่ย
เดินวนถ้ามันเดินพลาดโง่มันตายก่อน
เดินวน นี่เดิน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 ดิ
นั่นแหละก็ถ้ามันพลาดโง่มันตายเลยเรื่องมันร้อยเดียวไม่เสี่ยงดีกว่าแต่มันเขียนว่าแทนที่ skill ใหม่เหรอมันให้คือมันให้เลือกใช่ไหมอันนี้คือมันให้เลือกหรือเปล่าวะ เพราะนี่ผสมอีกตัวคือได้ทองสองตัวนะไอตัวเมื่อกี้ก็เป็นเพิ่งตัวเพิ่งลูกใหม่เลยคือถ้าจะเปลี่ยน skill ต้องเปลี่ยนตั้งแต่เด็กต้องอย่าเปลี่ยนตอนโตตอนโตมันจะเปลี่ยนไม่ได้ตอนใหม่หนุ่มไม่ไม่คือตอนนี้ทำยังไงดีเพื่อจะให้ลูกม้าเดินได้
นี่นี่ไงนี่ไงทำให้อยู่ทำให้อยู่ใจเย็นใจเย็น
นี่รอรอเลิฟทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
ต้องทำต้องทำการตกด้วยอ่ะไม่งั้นก็อย่างที่บอกอ่ะมันโง่นะเว้ยมันพลาดตกไปตายได้นะเว้ยแล้วตัวละแสนเลยนะเนี่ยตกตายนะกูเสียใจเลยนะ
ทำไอ้กัน มันตายแล้วตายเลยชุบไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ตายแล้วตายเลย
แต่ ลูกม้าตายเลยไม่ชุบไม่ได้หรือคุณพีวิ่งวิ่งวิ่งในคอกนี้ไหมวิ่งในคอกนี้ไหมโดดลงมาแล้ววิ่งในคอกนี้เดี๋ยวทำปิดให้ให้แล้วก็วิ่งอยู่แค่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่วิ่งอยู่แค่นิดหน่อยก็ได้เว้ยเออเออเออทำปิดไว้เลยทำปิดเลยทำปิดไว้เลยทำปิดไว้เลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกแผ่นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวทำปิดเพราะเรามันไม่ต้องเอาการเอามันลงไปข้างล่างอยู่แล้วนี่เอามันแค่ข้างบนแล้วหลังจากนั้นก็เก็บเข้าคอก
ใช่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 
อ่ะเรียบร้อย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 
โอเค ตอบสนองความต้องการมามีความน่าจะเป็นที่ skill ตอนนี้แทนที่ skill ใหม่เฮียลองดีป่าวะแล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงเลยอะ
ความน่าจะเป็นใหม่อันนี้มีมีบนหญ้าไหมตัวใหม่เนี่ย
มี
โอเค
คือไม่ใช่ว่าเราเลือก skill ได้เหรอวะเชื่อเอ้ยเอาไงดีวะบอล
มันต้องลองอ่ะมึงไม่ได้ลองก็ไม่รู้หรอก
โอ้ย
เสียดายไงลองกลัวผิดพลาดแล้วจะเสียดายไง
ไอ้ม้าเด็กตัวนี้เป็นม้าศึกนะ
ใช่อะดีเลยดี
แต่ว่ามันอันนี้นะมันมันมันไม่พิ้วนะ
แต่มันถึกใช่ไหม
คือผิวมันน้อยใช่แต่ว่าคือมันทองที่วิ่งกับหัวใจไงตอนนั้นทองวิ่งล้วนไอ้ตอนนั้นมันแบบวิ่งล้วนเลยมัน แปดสิบหกจุดหนึ่ง กับผิวอ่ะไอ้ตัวนี้มันจะอึดกว่าเยอะ
เอาไหม
ไม่ไม่เห็นมัน skill มันเปลี่ยนเลยวะ พี่หลุยพี่
ครับว่า
ไอการเปลี่ยน skill ม้าพี่พอจะรู้ปะคือมันให้ผมพาม้าแบบเดินเล่นอ่ะสามสิบเมตรแล้วมีความน่าจะเป็นที่มันจะเปลี่ยน
ไหนไหน
skill อ่ะ
อ๋อมันจะ skill มันจะหายไปไงมันจะสุ่มอีกทีนะ
ฮะสุ่มใหม่หมดเลยเหรอ
สุ่มใหม่หมดทุกอย่างเลยปะ
ไม่หมดไม่หมดเห็นว่ามันมันจะเหมือนสุ่มว่าอันไหนอันไหนจะหายไปอ่ะแล้วอันไหนจะแทนขึ้นมาไม่รู้
โอ้โหถ้าสุ่มอย่างนี้ล่ะก็
ทั้งนี้ไม่ค่อยคุ้มเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งสุ่มเอามีนมันยากกูหายไปในชิบหายเลยนะ
ไม่แต่ว่าพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่ามันมันยังเป็นเหมือนเดิมเปล่าดิไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล่นนานแล้วอะ
งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยทำดีกว่าวะ
รอหามคนที่เลี้ยงมา
โดนโดนเจ็บโคตรเจ็บเลยเฮ้ยจะตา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 ยตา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 ยมาดิเฮีย
เออเนี่ยเอาอยู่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 เอ้ยจะตายจะตายถมมาดิตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเอาเอาเอาเพื่อนมาดิ
มันดันขึ้นมามันดันขึ้นมา
มาดิเฮีย
โดยเจ็ดร้อย
เฮ้ยดักกระป๋องอ่ะดักกระป๋องอ่ะ
ไหวไหวมันจะตายหมดแล้วมันจะตายดูเลือดมาดิเลือดมันไม่เหลือแล้วโดยอีก
ไอ้เฮียกูดันเลยสัตว์นี่กูดันเลยสัตว์
ดันเลยมันจะตายหมดแล้วดันเลย
มาดิมาดิ
ดันเลยดันเลยดันไม่ต้องถอยนะรอบนี้สู้ตายเลยสู้ตายเลย
มาดิ
โอเคครับและตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามสิบไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันน่าจะหนึ่งวันแหละประมาณยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงอัพแน่นอนผมมั่นใจตอนนี้ลูกม้าสีทองที่ทุกคนได้เห็นนะครับที่มันเกิดมาก่อนอันนี้ที่วิ่งเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าตอนนี้มันกลายเป็นวิ่งเก้าร้อยแปดสิบแปดแล้วนะครับแล้วมันเกิดแล้วคือตอนนี้มันหมายถึงไม่ใช่มันเกิดสิมันเกิดแล้วแต่ว่ามันโตจนเราสามารถขี่ได้แล้วนะครับนี่ความเร็วโดยรวมของมันคือเก้าร้อยแปดสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วของมันกันว่ามันเร็วแค่ไหนอันนี้เป็นม้าทองตัวแรกเลยนะที่ผมได้จากการผสมแล้วก็มีลูกๆของมันอีกถ้าทุกคนไปดูนะฮะเนี่ยเนี่ยไปไปดูย้อนหลังกันได้นะครับโอเคไหม เดี๋ยวผมลองเอาตัวเนี้ยไปวิ่งกับตัวเก่า ของผมที่ผมเคยผสมมา แต่ตัวนั้นมันไม่ได้ทองนะมัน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 เป็นตัวม่วงแหละซึ่งผมให้ปอนใช้อยู่เดี๋ยวผมถามว่าปอนอยู่ไหนเดี๋ยวลองกันระหว่างเก้าแปดแปดกับเก้าสี่สองเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนคือตัวผมมันเร็วกว่าอยู่แล้วแต่ผมอยากรู้ความแตกต่างนะครับว่ามันต่างกันมากแค่ไหนกันนะฮะแต่ไปไหนวะ
อยู่ในบ้านชุบของแป๊บเดียว
เนี่ยอยู่อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
ห้าวิ
เอาแบบเต็ม speed ม้าทองตรงนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันมีค่าที่แบบมันไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวนะแต่ว่ามันมีค่าควบคุมที่สูงด้วยนะ โอเคครับและในตอนนี้ผมจะมาลองดูนะครับผมว่าม้าของเราเนี่ยแม่งแรงเร็วและผิวแค่ไหนเดี๋ยวผมถามสเปคตัวม้าปอนก่อนครับว่ามันสเปคแรงขนาดไหนโอ้ยตัวอ้วนจัดอ่ะสองเป็นพ่อลูกกันจริงๆเออไอตัวนี้เป็นไอตัวแม่มันซึ่งไอตัวนี้นะครับตัวที่ปอนใช้เนี่ยมันคือตัวแม่ที่กำเนิดตัวนี้ขึ้นมานะไอตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันเห็นปะกล้ามมันจะโตเหมือนกันปะ
แล้วตัวพ่อเหรอ
ซึ่งตัวนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณเก้าสี่สองนะก็มีความต่างกันอยู่ประมาณสี่สิบกว่ามาเดี๋ยวลองเนี่ยพี่ให้ปอนออกตัวก่อนเลย เพราะถ้ามันเร็วกว่ามันต้องแซงได้
ไปยัง
เอาดิสาม
สามสอง
สอง หนึ่ง เฮ้ยเฮียทำไมพี่ตามไม่ทันวะ เฮ้ยทันทัน อย่างนี้ถ้าเกิดในสงครามจริงนี่ตายนะบอลนี้ตายนะ นี่ตายนะ
ทันเหรอวะเออทันว่ะไอ้เหี้ย
ทันเนี่ยแซงกันเนี่ยแซงกันเนี่ย ไปเรื่องว่าแต่ความเร็วห่างกันสี่สิบนี่ก็ถือว่าต้องใช้เวลาในการตามพอสมควรเหมือนกันนะ วิแต่ถ้าเกิดมีจังหวะแหลกนี่ก็ถูกห่างเหมือนกันนะครับ
เออ
เฮ้ ย
เฮ้ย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 
โอ้ โดยประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการบลีด ม้าหรือว่าการเพาะพันธุ์ม้านะครับต่างๆเนี่ยหรือไม่เข้าใจตรงไหนในคลิปเนี่ยก็ถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าสนใจหรืออยากเข้ามาเล่นด้วยกันด้วยก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน เรายังคงรับให้ผลอยู่นะครับ บ๊ายบายครับ
ので僕は何も何も。